ขั้นตอนและลำดับการเลือกตั้งประธานนักเรียน และคณะกรรมการสภานักเรียน ปีการศึกษา 2565 1. คุณครูประจำชั้นเช็คชื่อนักเรียนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งประธานนักเรียน และคณะกรรมการสภานักเรียน และพานักเรียนเดินเข้าสู่จุดที่ 1 โดยเรียงลำดับนักเรียนตามลำดับเลขที่ในห้องเรียน เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือให้กับนักเรียนก่อนเดินเข้าสู่จุดที่ 2 2. นักเรียนเดินเข้าสู่จุดที่ 2 เพื่อยืนยันตัวตน โดยนักเรียนจะต้องแสดงบัตรประจำตัวนักเรียน หรือบัตรประจำตัวประชาชนให้คุณครูหรือกกต.ประจำจุด เพื่อตรวจสอบและยืนยันสิทธิการเลือกตั้งในระบบ 3. เมื่อยืนยันสิทธิการเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เดินไปจุดที่ 3 เพื่อลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง โดยให้นักเรียนเดินเข้าคูหา กดเลือกพรรคที่ต้องการใน iPad จากนั้นจะปรากฏข้อความการลงคะแนนสำเร็จ ให้นักเรียนกดปุ่มโอเค เพื่อยืนยันการใช้สิทธิเลือกตั้ง 4. เมื่อเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนเดินออกจากคูหาเลือกตั้ง ไปยังจุดนัดพบที่มีคุณครูประจำชั้นรอรับนักเรียน เพื่อขึ้นห้องเรียนตามปกติ
5. เมื่อหมดเวลาในการใช้สิทธิเลือกตั้งแล้ว ซอฟต์แวร์เลือกตั้งจะประมวลผลการนับคะแนนการเลือกตั้งประธานนักเรียนแบบเรียลไทม์และจะประกาศผลในลำดับถัดไป